ฟาบีโอ แท็คทีมน้ำตาล พรีเซนเตอร์สนับสนุนสาวงามคว้ามงจักรวาล MUT นนทบุรี เพราะอยากเห็นสาวไทยสวยสับแบบฉบับจักรวาลสองผู้บริหารคนดัง ฟาโรห์ตรึงตราเทียมสุชาติ และบีณัฐชัย เวชสุทธานนท์แห่งแบรนด์ฟาบีโอ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ผลิตและนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย พร้อมด้วยพรีเซนเตอร์สาวสวยน้ำตาลชลิตาสวนเสน่ห์ MUT สองพันสิบหก และ Top สิบ Miss Universe สองพันสิบหก ในฐานะผู้สนับสนุนหลักการประกวด Miss Universe Thailand นนทบุรี สองพันยี่สิบสาม ร่วมแสดงความยินดีกับฌาร์ม โอสถานนท์ Miss Thailand Universe ปี สองพันหก และศานตนันทน์ ดลธนหิรัณย์หรือว่าไอซ์ค่ะ ในงานแถลงข่าวเปิดตัว City Director MUT นนทบุรี และการจัดการประกวด Miss Universe Thailand นนทบุรี สองพันยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการสนับสนุน Miss Universe Thailand นนทบุรี สองพันยี่สิบสาม เพื่อไปคว้ามงจักรวาลกับแบรนด์ฟาบิโอ ได้ทางเพจ ฟาบิโอ Thailand
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Miss Universe นนทบุรีค่ะก็ก็ดีใจมากแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เปิดใจลองใช้ฟาบิโอนะคะแล้วจะสวยแบบหนู
จริงๆต้องบอกว่าคือชอบอยู่แล้ว แล้วก็แบบเหมือนเคยแบบส่งสินค้าให้น้ำตาลลองแล้วน้ำตาลก็ชอบแล้วก็แบบเหมือนใช้แล้วเห็นผลจริง เราก็อยากได้คนที่แบบใช้แล้วเห็นผลจริงอะออกมาเป็นกระบอกเสียงของแบรนด์ให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบมันดียังไงประมาณนี้ค่ะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าตอนแรกคือส่งมาให้อาจารย์ได้รีวิวค่ะ แล้วก็เหมือนคือจริงๆแล้วเวลาอาจารย์ที่จะรีวิวอะไรอ่ะอาจารย์เป็นคนที่ลองก่อน ถ้าสมมติว่ามันดีจริงๆอ่ะเราจะได้บอกต่อกับทุกคนได้เพราะไม่อยากทำบาป <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากบอกสิ่งที่เราใช้จริงๆให้ทุกคนได้แบบได้รู้กันอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วก็คือเป็นคนที่แบบมีสิวแล้วก็เป็นรอยง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รูขุมขนไม่ค่อยกระชับเราก็เหมือนแบบพอเราได้ทำได้ลองไปอย่างเงี้ยได้ทาไปอ่ะเราก็รู้สึกว่าเออทุกอย่างมันดีขึ้นนะแล้วก็ผิวเรามันดูแบบ เปล่งปลั่งมากขึ้นในการที่แบบตื่นนอนขึ้นมาแล้วแบบอู้ผิวมันฟูดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อดีมากเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าน้องน้ำตาลอย่างเงี้ยครับก็เป็นมิตรอยู่แล้วนะครับก็เพราะฉะนั้นแล้วก็ เรื่องของความงามเนี้ยครับเป็นของคู่กับน้องน้ำตาลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วในสินค้าของเราที่เราช่วยเรื่องของความงามอย่างเงี้ยครับก็อยากให้น้องเป็นพรีเซนเตอร์ที่สามารถช่วยเป็นกระบอกเสียงในการนำสินค้าเราให้ผู้บริโภคครับได้ทดลองใช้แล้วก็น่าจะประทับใจในสินค้าเราครับครับผมพอน้องน้องน้ำตาลเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเราครับเราก็เลยวางแผนเรื่องของการเอ่อเป็นผู้สปอนเซอร์ของเวทีนี้ด้วยเพราะว่ามันก็จะได้เป็นความต่อเนื่องแล้วก็จะได้เห็นว่าฟาบิโอเป็นผู้นำด้านความงามอย่างชัดเจนครับผม
ก็จริงๆก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวตาลเองเนี่ยก็เป็นคนที่แพ้ง่ายเหมือนกัน แล้วเวลาที่เราได้ใช้อะไรแล้วที่มันดีอ่ะเราก็อยากจะบอกต่อทุกคนว่าเออในสิ่งที่เราใช้แล้วมันดีจริงๆก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูค่ะว่าตัวนี้คือเป็นตัวที่ช่วยให้เราแบบดีขึ้นจริงๆ
ครับตอนนี้ก็ตัว ฟาบีโอ ครับก็จะมีขายทุกช่องทางจำหน่ายเนาะในทางด้านออนไลน์ทั้ง Facebook TikTok Instagram หรือทั่วทั่วไปทั้ง
ค่ะ
ไลน์ ด้วยครับเพราะฉะนั้นเราสามารถติดต่อทางช่องทางต่างๆอย่างที่แจ้งไปทั้งทางบริษัทแล้วก็ทางตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยครับผม